Sony เปิดตัวเซ็นเซอร์ 200 ล้านพิกเซล นี่ไม่ใช่แค่ข่าวเทคโนโลยี แต่คือเกมรายได้ของ Sony หลายคนอาจมองว่าการเปิดตัว Lytia 901 เซนเซอร์ 200 ล้านพิกเซล เป็นแค่การแข่งสเปคกับ Samsung แต่ในมุมของ Sony Group นี่คือการขยับหมากทางรายได้ที่สำคัญมาก เซนเซอร์เท่ากับธุรกิจทำเงินจริงของ Sony หนึ่งในเสาหลักของ Sony คือ Imaging and Sensing Solutions หรือ ISS Sony คือผู้ผลิตเซ็นเซอร์ภาพ CMOS อันดับหนึ่งของโลก ลูกค้าคือสมาร์ทโฟนเรือธงของแบรนด์จีนและแบรนด์ระดับโลก เป็นธุรกิจที่margin สูงและเติบโตต่อเนื่อง Lytia 901 เท่ากับสินค้าพรีเมียมกำไรสูง เซ็นเซอร์อย่าง LYT 901 200 ล้านพิกเซล ไม่ใช่ของที่ขายปริมาณมหาศาลแบบราคาถูก แต่คือเซ็นเซอร์สำหรับมือถือเรือธงระดับบน ผลลัพธ์คือ ราคาขายต่อชิ้น หรือ ASP สูง ลูกค้าเป็นแบรนด์พรีเมียม เช่น Oppo Vivo เพิ่มรายได้ต่อยูนิตมากกว่ารุ่นกลางหลายเท่า ยิ่งมือถือเรือธงขายดี Sony ได้อานิสงส์ทันที เกมนี้คือการกันพื้นที่จาก Samsung ที่ผ่านมาตลาดเซ็นเซอร์ 200 ล้านพิกเซล เท่ากับอาณาเขตของ Samsung ISOCELL การที่ Sony ส่ง 200 ล้านพิกเซลลงสนาม คือการประกาศว่า ตลาด High-End เราจะไม่ยอมเสียส่วนแบ่ง และ Sony เลือกชนะด้วยเซ็นเซอร์ใหญ่กว่า In Sensor Zoom แบบฮาร์ดแวร์ เทคโนโลยี HDR และสีที่ Sony ถนัดที่สุด นี่คือการรักษาความเป็นผู้นำระยะยาว นักวิเคราะห์มองยังไง ในรายงานผลประกอบการล่าสุด Sony ได้ปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้และกำไรของกลุ่ม ISS เหตุผลหลักคือ ยอดขายเซ็นเซอร์มือถือเพิ่มขึ้น ความต้องการเซ็นเซอร์ระดับพรีเมียมสูงขึ้น และการเปิดตัว Lytia 901 คือการเสริม story การเติบโตให้ชัดขึ้นอีกขั้น อย่าลืม Sony ทำเงินจากอะไรจริง ๆ แม้ Sony จะมีหลายธุรกิจ แต่โครงสร้างรายได้วันนี้ชัดมาก สองเสาหลักที่ขับเคลื่อนบริษัทคือ PlayStation Sensor ฮาร์ดแวร์อย่างทีวีหรือมือถือไม่ใช่พระเอกอีกต่อไป สรุปสั้นๆสำหรับนักลงทุน Lytia 901 ไม่ใช่แค่ข่าวกล้อง แต่คือสินค้าพรีเมียมที่ดันรายได้ ISS ช่วยรักษาความเป็นผู้นำเหนือ Samsung และตอกย้ำว่า Sony ยังเป็นเจ้าตลาดเทคโนโลยีแกนลึก ถ้ากล้องมือถือยังแข่งกันหนัก Sony ยังอยู่ในจุดที่ได้ประโยชน์มากที่สุด